สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องวาซ่าจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้เราจะมาทำก้อยหมูทานง่ายๆค่ะ วันนี้ทำก้อยหมูจ้ะสไตล์วาซ่า ก่อนอื่นเราก็จะมาเตรียมหั่นหั่นตะไคร้พริกสด หอมแดงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ วิธีทำเป็นยังไงค่ะ เราจะซอยพริกละเอียดหน่อยนะคะ ชอบเผ็ดเผ็ด ง่ายๆสไตล์วาซ่าจ้ะเพื่อนๆ เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่อันนี้เป็นเมนูที่พ่อสอนทำนะคะ เราก็จะมีเนื้อสันในนะคะเพื่อนๆ ดิฉันก็จะเตรียมไว้แล้วนะคะ มีมะนาวค่ะ พริกสด ตะไคร้ แล้วก็มีเนื้อสันในจ้ะ สวยๆ หั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มวิธีทำเลยค่ะเพื่อนๆ ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไง ก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆเราก็จะบีบมะนาวค่ะ บีบมะนาวใส่ไปในเนื้อเลยค่ะ เนื้อหมูนะคะ บีบไปเลยค่ะ เราจะมาคั้นหมูกันก่อนนะคะ เติมน้ำปลาไปเลยจ้าเพื่อนๆ จากนั้นเราก็คั้นเขาเลยค่ะ มือล้างแล้วนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็จะมาบีบเนื้อนะคะ บีบให้น้ำเขาออกให้หมดค่ะ คั้นน้ำเขาออกให้หมดเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆหลังจากเราคั้นน้ำแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำมาใส่ในหม้อเลยค่ะ เราจะรวนเขานะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็เอาหมูที่เราคั้นไว้เมื่อกี้นี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะทำแบบน้ำตกจ้ะ เราจะไม่ให้เขาสุกมาก เราจะสุกประมาณน้ำตกนะคะเพื่อนๆ เพราะหมูเขาเป็นพยาธิจ้ะ ไม่อยากทานดิบ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีค่ะว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงค่ะเพื่อนๆ เราจะทำแบบน้ำตกนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆสีสันก็ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ แบบนี้ค่ะ ค่ะเพื่อนๆประมาณแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามา มาก้อยกันเลยค่ะ ก่อนอื่นดิฉันก็จะใส่ไปเลยค่ะ ใส่พริกสด ใส่หอมที่เราหั่นไว้แล้ว ตะไคร้ใส่ไปเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่ทุกอย่างรวมไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็บีบมะนาวอีกทีค่ะเพื่อนๆ บีบมะนาวไปเลย วันนี้ใช้มะนาวสองลูกนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ ถ้าชอบมากชอบน้อยชอบ เราชอบรสจัดคือเปรี้ยวนำ เค็มตามเผ็ด เผ็ด เปรี้ยว เค็มเลยค่ะ เราก็จะใส่ผงนัวไปหน่อยค่ะเพื่อนๆ น้ำปลาตามไปนิดนึงค่ะ ความเปรี้ยวเขาจะได้ขึ้นมาค่ะ อย่าเติมมากนะคะ ต้องชิมก่อนค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบตะไคร้เยอะๆก็ดีค่ะ ตะไคร้หอมใส่ไปได้ไม่มีปัญหาค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็ชิมจ้า น้ำปลานิดนึงค่ะ แซ่บเลย จากนั้นเราก็จะใส่ผักชีไปเลยค่ะเพื่อนๆ ผักชีที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ คนเข้าให้เข้ากันเลยอีกทีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเสร็จแล้วเป็นไงจ้า ค่ะเพื่อนๆ ก้อยหมูของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นไงบ้างจ้า มาทานด้วยกันจ้า ถ้าใช่ก็กดไลค์ค่ะ Subscribe ให้เป็นกำลังใจกันค่ะ มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ